ช่วงนี้จะนำท่านมาพบกับอัจฉริยะหนึ่งเดียวในอีสานใต้ เสียงปรบมือให้กับไอ้หนุ่มหมอลำอัจฉริยะเฉลิมพลมาลาคำครับ
แต่งกับเขาเถิดน้อง ผู้ครองที่สมกัน
ความดังตอนนั้นมันดังมากดังจนลูกเล็กเด็กแดงอะไรแม่ตุ๊กเต้าเล่าอ่อนเนี่ยเจอรู้จักกันหมดเคยออกงานเยอะที่สุดเมื่อลอยกระทงปี 2532 เนี่ยนะ คืนนั้นวิ่ง 11 งานสมัยนั้นบัตร 20 บาท เก็บเงินได้เป็นแสน คิดดูมันเยอะขนาดไหน ภาพที่เรายังอยู่หน้าเวทียังไปร่วมทีมงานกับเด็กๆนักแสดงตอนนั้นมันยังฮึกเหิมอยู่ มันยังไม่อิ่มไง วันนี้ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 มีเรื่องที่จะต้องชี้แจงนะฮะ หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านกับเป็นนักร้องเหมือนกันความรับผิดชอบเหมือนกันแต่มันคนต่างวาระต่างเรื่องนักร้องคือร้องเพลงนักปกครองคือต้องดูแลพื้นที่คิดว่าไม่แตกต่างกันถ้าเราแยกแยะได้การทำงานให้กับพี่น้องประชาชนการให้การบริการในฐานะเราเคยเป็นผู้นำมาแล้วเราก็รู้ ว่าต้องช่วยเขายังไง ต้องเอาใจใส่ยังไงกับ ชุมชนของเรา